สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องผู้ชมซีรีส์ Netflix ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้เบาๆนะครับกับซีรีส์ที่อยากจะแนะนำนะครับ ก็คือโทษนะครับซีรีส์ไม่ใช่ซีรีส์เป็นภาพยนตร์นะครับภาพยนตร์ของ Netflix นะครับ เรื่อง The Parades นะครับของมิชิโร่ฟูจิอินะครับได้คนทำดนตรีคือโยจิโร่โนดะนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับจาก RADWIMPS นะครับมาทำดนตรีให้เรื่องนี้นะครับ ความยาวอยู่ที่ สอง ชั่วโมง สิบสอง นาทีนะครับ เป็นภาพยนตร์ดราม่าเบาๆนะครับ ที่ให้ความหมายกับความมีชีวิตอยู่นะครับ เป็นภาพยนตร์ที่ดูแล้วทำให้รู้สึกว่าชีวิตนี้สวยงามมีความหวังและเรายังสามารถทำอะไรได้อีกมากมายในชีวิตนะฮะ มีภาพยนตร์สองเรื่องที่มีความคล้ายกันกับหนังเรื่องนี้นะครับ ก็คือซีรีส์ The Missing นะฮะของฝั่งเกาหลี ตอนนั้นจะเป็นหนังออกแนว thriller ตื่นเต้นแอคชั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมดูแล้ว สอง ตอน เขาบอกว่ามันดีกว่าเรื่อง Parades ผมดูยังไง Missing ก็ไม่ผ่าน สอง ตอนแรกไม่ผ่านนะฮะ แต่ถามว่าดูได้คงจะพยายามทนดูต่อ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นหนังไทยที่ทำออกมาคล้ายๆกับหนังเรื่องนี้เลยก็คือเรื่องอยากตาย อย่าตายหรือมรณาคาเฟ่นะครับ เป็นภาพยนตร์ที่ทำให้ดูแล้วรู้สึกว่าให้ความหมายเดียวกันนะครับ ก็คือมองให้เห็นคุณค่าของการมีชีวิตแล้วก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับ แต่เขาก็ไปเน้นเรื่องแฟนตาซีมากเกินไปนะครับสำหรับ The Parades เนี่ยเป็นหนังดราม่าที่เล่นเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของตัวละครนะครับ คนที่ตายโดยที่ยังมีความผูกพันยังมีสิ่งที่ค้างคาสิ่งที่ยังทำไม่เสร็จ เป็นภารกิจที่ยังไม่สำเร็จนะครับ เรียกว่าตายตาไม่หลับเนี่ยเขาก็จะไปรวมตัวกันอยู่นะครับ บรรดาวิญญาณของคนที่ตายเนี่ยเขาก็จะไปรวมตัวกันอยู่ แต่ละที่เนี่ยก็จะมีการรวมตัวกันแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับ ส่วนตัวละครเอกนะครับซึ่งเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ซึ่งโดนสึนามิฆ่าชีวิตไปเนี่ยเขาก็ไปรวมตัวกับเพื่อนบนยอดเขา จะเป็นลักษณะสวนสนุกแล้วก็มีรีสอร์ทนะครับ มีชิงช้าสวรรค์มีม้าหมุนมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีรีสอร์ทที่พักนะครับเขาก็จะไปรวมตัวกันอยู่ตรงนั้น ถ้าหากว่ายังไม่สามารถจัดการนะครับความคิดความรู้สึกที่เป็นสิ่งที่ยังค้างคาใจอยู่ ถ้ายังจัดการภารกิจตรงนี้ไม่เสร็จก็ไม่สามารถที่จะไปเกิดใหม่ได้ ไม่สามารถที่จะก้าวข้ามไปอีกโลกหนึ่งได้นะครับ ดูไปสองรอบนะครับ ส่วนตัวดูไปสองรอบ รอบแรกก็ว่าแย่แล้วนะครับ รอบสองหนักกว่าอีก เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเราค่อนข้างจูนและค่อนข้างที่จะปรับความรู้สึกตรงกับตัวภาพยนตร์เรื่องนี้ได้มากนะครับ มันมีความเป็นญี่ปุ่นจ๋าแล้วก็มีความเป็นเรื่องราวของคนรักหนังนะครับ ตัวละครที่อยู่ตัววิญญาณทั้งหมดที่อยู่ตรงจุดนั้นนะครับ ก็มีมีหลายตัวที่น่าสนใจนะครับ มีคุณแม่มาม่าซังที่แบบว่ายังห่วงยังห่วงลูกห่วงหลานนะครับ มียากุซ่าที่ยังไปไม่ได้เพราะยังห่วงพ่อยังห่วงแฟนเก่านะฮะ มีตัวละครอย่างเด็กนักเรียนที่กรีดข้อมือมานะฮะ มีตัวละครอย่าง ผู้กำกับหนังที่ตายแล้วยังทำหนังไม่เสร็จ พอยังทำหนังไม่เสร็จก็ยังมีความรู้สึกว่ามันยังมีสิ่งที่ค้างคาเขาก็เลยยังไปไม่ได้ หนังเรื่องนี้นอกจากเรื่องของความผูกพันระหว่าง พ่อแม่ลูกความผูกพันระหว่างพี่น้องความผูกพันระหว่างเพื่อนแล้วก็ยังมีความผูกพันระหว่างคนกับโลกเซลลูลอยด์นะครับ หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่บูชาความ รู้สึกความความผูกพันนะครับความปรารถนาดีที่มีให้กันนะครับ The Parades หมายถึง วันทุกวันทุกคืนวันเดือนดับเนี่ย เหล่าวิญญาณต่างๆเนี่ยเขาจะออกมาเดินพาเหรดเดินขบวนเป็นทางนะครับเดินขบวนเป็นทางไปรอบเมืองเพื่อตามหา คนที่เขารัก คนที่มีครอบครัวนะครับคนที่มีความรักความผูกพันความรู้สึกดีๆให้กับใครสักคน หรือครอบหรือคนที่คุณห่วงใยเนี่ยจะรู้สึกค่อนข้างที่จะอินกับหนังเรื่องนี้ ผมเชื่อว่าคนที่มี ความผูกพันให้กับใครสักคนหรือว่าครอบครัวเนี่ยผมบอกเลยว่าดูเรื่องนี้ยังไงก็ตายนะครับยังไม่ไม่นับถึงเรื่องของ ภาพยนตร์อีกนะครับที่เขาสามารถหยิบเอาความผูกพันของคนกับภาพยนตร์แล้วก็เอาเรื่องเอา กิจกรรมการทำภาพยนตร์เนี่ยกลายเป็นภารกิจหลักในการที่จะปลดเปลื้องความรู้สึกค้างคาใจของตัวละครหลักอีกตัวหนึ่งได้สำเร็จนะครับ มีหลายฉากที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออมันใช่นะครับยังไม่นับเรื่องของการที่เขาเนรมิตโลกของวิญญาณโลกของคนตายกับโลกของคนเป็นให้ มีมิติที่สามารถที่จะเชื่อมโยงกันได้แต่ว่าไม่สามารถมองเห็นกันได้แต่ไม่สามารถสัมผัสได้ รู้สึกถึงกันได้แต่ไม่สามารถที่จะสื่อสารกันได้อะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่มีนะครับเรื่องของคนเห็นผีหรือผีเห็นคนอะไรก็ครับ เพราะฉะนั้น แล้วนอกจาก การเอ่อการที่มีการเดินขบวนพาเหรดเนี่ยก็คือวันวันนั้นเนี่ยต่างคนเนี่ยดวงดวงวิญญาณของแต่ละคนของแต่ละคนดวงวิญญาณแต่ละดวงที่อยู่ตรงจุดนั้นเนี่ยเขาก็จะพยายามช่วยกันและกันนะครับช่วยหาคนที่เขาตามหาช่วยหาคนที่คนในกลุ่มรักหรือว่า พยายามที่จะทำให้ภารกิจหรือสิ่งที่ยังค้างคาใจของของดวงวิญญาณที่อยู่ที่เขารู้จักที่อยู่คลุกคลีเขาเนี่ย ได้สมหวังเพื่อที่จะได้ หมด หมดทุกข์หมดโศกหมดความห่วงใยนะ บางทีการดูหนังนะครับมันก็ต้องใช้ประสบการณ์ชีวิต อยู่พอสมควรนะครับบางคนดูโดยที่ไม่ได้คิดอะไรมากบางคนดูโดยที่คิดว่าหวังคาดหวังจะได้เห็นไอ้นั่นไอ้นี่ ฉากใหญ่ๆฉากต่อสู้ฉากหวือหวานะครับจริงๆแล้วเรื่องของชีวิตเราเนี่ย มันก็มีความยิ่งใหญ่ในตัวอยู่แล้วแค่การตามหาคนให้เจอ แล้วคนที่ที่เจอเนี่ย มันก็มีสองแบบนะครับคือวิญญาณเนี่ยเขาตามหาถ้าเขาเห็นถ้าเขามองเห็นกันเขาสามารถสื่อสารกันได้แสดงว่าคนนั้นน่ะก็คือตายแล้วต่างฝ่ายต่างตายแล้วก็มาเจอกันเขาอาจจะไปด้วยกันแล้วเขาก็อาจจะหมดทุกข์หมดโศกหมดห่วงหมดใยอะไรอย่างเงี้ยกับอีกประเภทหนึ่งคือ เจออีกฝ่ายหนึ่งแต่อีกฝ่ายหนึ่งยังไม่ตายอ่ะคนที่เราห่วงใยอาจจะเป็นลูกอาจจะเป็นพ่ออาจจะเป็นแม่อีกฝ่ายหนึ่งยังไม่ตายทีเนี้ยเขาก็ต้องหาทางที่จะปลดเปลื้องความรู้สึกห่วงห่วงใยคือต้องเราต้องเหมือนอันนี้มันเป็นแง่คิดของ ปรัชญาพุทธศาสนามากๆนะครับ ถ้าเรา ปล่อยวางจากความทุกข์จากความสุขจากความห่วงหาจากความรักความยึดติดเนี่ยถ้าเราสามารถลดละ ปล่อยมันได้นะครับเราก็จะสามารถตายตาหลับเราก็สามารถหลุดพ้นจากโลกใบนี้ถ้าเราไม่สามารถที่จะปลดเปลื้อง ความรู้สึกห่วงห่วงเงินทองห่วงทรัพย์สินห่วงคนห่วงภารกิจห่วงนู่นห่วงนี่ เราก็อาจจะกลายเป็นดวงวิญญาณเร่ร่อนที่ยังไม่สามารถที่จะไปอีกโลกหนึ่งได้หรืออาจจะไม่สามารถที่จะไปสวรรค์ไปนรกหรือไปเกิดใหม่ได้เราอาจจะต้องเร่ร่อนวนเวียนอยู่บนโลกใบนี้เพื่อที่จะรอจนกว่าวันที่เราสามารถ กำจัดปลดเปลื้องสิ่งที่ค้างคาสิ่งที่มันติดอยู่ในใจของเราให้ได้นะครับ ก็ น่าจะมีหลายจุดน่าจะมีหลายช่วงหลายสิ่งที่ทำให้คนดูรู้สึกว่า สะเทือนใจนะครับอินอิ่มเอมใจฟูแล้วก็ อาจจะถึงกับต้องหลั่งน้ำตาได้ไม่ยากครับเพราะโดยเฉพาะมันมีมันมีหลายจุดที่มันรู้สึกว่าผมมองว่าเขาไม่ได้บิ้วนะผมมองว่าเขาไม่ได้บิ้วไม่ได้แบบไม่ได้ฟูมฟายไม่ได้แต่ว่ามันเป็นโมเมนต์ที่เราดูแล้วเรารู้สึกว่า เราเข้าใจอ่ะเราเข้าใจตัวละครเราเข้าใจเรื่องราวเราเข้าใจบริบทเราเข้าใจสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเราก็ ปรารถนาจากใจจริงให้ตัวละครมันเป็นแบบเนี้ยมันไปได้ ผมยังเชื่อว่านะความดีในจิตใจคนเรามันยังเหนือกว่าความ คิดด้านลบความคิดด้านร้ายความคิดที่มันเป็น ด้านด้านดำมืดอ่ะผมเชื่อว่าผมยังถึงผมจะไม่ค่อยเชื่อมั่นในความดีของมนุษย์เท่าไหร่นะครับแต่ว่า ถ้าเราได้ใช้ชีวิตมาอยู่จนประมาณหนึ่งหรือเราอยู่ในจุดที่ใกล้ตายหรือเราอยู่ในจุดที่เราตายไปแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าถึงจุดนั้นเนี่ย ไอ้ความที่มันเป็น ความที่มันเป็นสิ่งดำมืดหรือว่าเป็นสิ่งที่ร้ายๆอยู่ในจิตใจผมเชื่อว่าเราต้องปล่อยผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ก็น่าจะปล่อยนะครับเพราะว่าเรารู้แล้วเราตายแล้วเนี่ย เราจะคิดทำชั่วเราจะ เราจะห่วงสมบัติเราจะอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันมันมันน่าจะเป็นเรื่องที่ ผมว่าคนส่วนใหญ่ถ้าอยู่ในจุดที่ใกล้ตายอยู่ในจุดที่ตายไปแล้วอะผมเชื่อว่าเขาน่าจะสามารถละวางตรงนี้ได้แม้ว่ามันจะมีบางคนที่ยังมันละวางไม่ได้จริงๆนะครับซีนแม่ลูกตายนะฮะซีนแม่ลูกตายซีนตัวไหนกันซีนตัวยากูซ่าตายซีนตัวผู้กำกับตายซีนตัวแม่เอ่อแม่มาม่าสั่งก็ตายคือตายหมดครับดูแล้วเป็นหนังที่ดูแล้วแบบทิชชู่ต้องเตรียมนะครับแล้วก็มันไม่มันไม่ใช่ความเศร้าแบบที่ว่าเศร้าสลดรันทดนะครับมันเป็นความเศร้าที่สวยงามมันเป็นความเศร้าที่ทำเราครับมันเป็นความเศร้าที่เราสามารถดูแล้วมัน move ได้เราก้าวข้ามก้าวข้ามจุดจุดนั้นได้โดยที่เราไม่ต้องตายเองเราสามารถซ้อมตายก่อนตายได้ด้วยการดูหนังเรื่องนี้นะฮะมันเป็นหนังที่ทำให้เรารู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยเราบอกว่าภาพยนตร์เนี่ยมันทำให้เราได้เรียนรู้ชีวิตนะครับมันไม่ใช่แค่เรียนรู้ชีวิตอย่างเดียวมันสามารถเรียนรู้ได้จากการตายของคนอื่นมันสามารถทำให้เราเรียนรู้ได้จากการ move on ของคนอื่นด้วยเช่นกันนะครับเป็นหนังที่สวยงามเป็นหนังที่หมดจดเป็นหนังที่มีคุณค่าคู่ควรแก่การดูในโรงภาพยนตร์หรือถ้าไม่ได้ก็ต้องจอเล็กอย่างนี้ก็ถือว่าก็ยังโอเคนะครับงานดนตรีดีมากนะครับงานงานดนตรีดีมากงานเพลงดีมากนะครับแล้วก็การแสดงของทุกคนโดยเฉพาะมินามิผมจำชื่อนางเอกไม่ได้นางเอกที่เป็นพี่คนกลางบ้าน Our Little Sister นะไม่แน่ใจว่ามินามิมาซาวะหรือประมาณนี้ผมไม่แน่ใจนะตัวนางเอกก็เล่นดีมากแนะนำให้ดูซาวด์แทร็กมากกว่าดูพากย์ไทยนะครับพากย์ไทยก็พากย์ได้ไม่เลวแต่ว่าตัวซาวด์แทร็กบรรยากาศอรรถรสอารมณ์การบิ้วการอะไรมันมันทำได้แบบ inner มันดีกว่าพากย์ไทยยังแบบเสียงมันความรู้สึกมันไม่มาจากมันไม่สุดอ่ะมันไม่สุดจากใจอ่ะให้สามดาวครึ่งนะครับสามดาวครึ่งสำหรับหนังเรื่องนี้ดูซ้ำยิ่งดียิ่งดูซ้ำรอบสองรอบสามรอบสี่ยิ่งดีมันจะได้เก็บรายละเอียดเราจะเห็นจุดเล็กจุดน้อยที่เราอาจจะไม่ทันเห็นในรอบแรกเราก็จะเห็นเพิ่มเติมซึ่งไม่มีหลุดเลยพอดูรอบสองเนี่ยก็คือรายละเอียดที่เขาใส่ลงมาเขาไม่หลุดนะว่าเออทำไมตัวละครเนี้ยถึงได้ต้องเป็นอย่างนี้ทำไมตัวละครตรงจุดนั้นมันมันตัดสินใจแบบนั้นแล้วก็เกิดอะไรขึ้นในซีนถัดมาหรืออะไรเงี้ยพอย้อนกลับไปย้อนกลับมาแล้วรู้สึกว่าโอ้เขาสามารถเก็บในภาพรวมเขาเก็บละเอียดหมดนะฮะก็เลยทำให้เราไม่มีอะไรที่ติดค้างเลยสำหรับ The Parades แนะนำให้ดูเป็นซีรีส์เป็นภาพยนตร์ใน Netflix ที่ทำออกมาได้ดีมากนะครับแล้วก็ชื่นชมงานสร้างองค์ประกอบศิลป์ต่างๆอะไรเนี่ย perfect เป็นหนังที่สวยงามหมดจดแล้วก็คู่ควรแก่การดูก่อนตายถ้ามีคนถามว่าควรจะดูหนังเรื่องไหนสักเรื่องก่อนตายผมแนะนำ The Parades นะครับขอบคุณที่รับฟังขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับขอให้ทุกท่านดูหนังให้สนุกเหมือนกับผมนะครับ